นิสัมมะกรณังเสยโย ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำเป็นดี คนที่ทำอะไรโดยขาดการใคร่ครวญ ขาดการไตร่ตรองก่อนเนี่ย ผลของสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลเป็นความเดือดร้อน เสียชื่อเสียง เสียทรัพย์ หรือไม่ก็เสียชีวิตได้ ฉะนั้นการใช้ชีวิตของคนเรา โดยเฉพาะคนที่ตกอยู่ในความประมาทเนี่ย ก็จะไม่ค่อยไตร่ตรองก่อนที่จะทำอะไร ไม่ค่อยใคร่ครวญก่อนที่จะทำอะไร ผลสุดท้ายก็ยังความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเอง และก็ส่งผลไปถึงครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องคิดให้ดีก่อนที่จะทำ ใช้สติใช้ปัญญาไตร่ตรองก่อน โดยเฉพาะเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ย เราจะเห็นตัวอย่างจากคนดังๆมากมายที่บางทีใช้อารมณ์ไม่ไตร่ตรองก่อน ไม่ใคร่ครวญก่อนที่จะโพสต์ ก่อนที่จะลงคลิปต่างๆ แล้วสิ่งที่พูดออกไปนั้นเนี่ย เมื่อลงโซเชียลไปแล้วเนี่ย บางทีมาคิดได้ถึงงบไปแล้วมันก็ไม่ทัน เพราะว่าคนอื่นเขาก็ดูดคลิปไปแล้ว เขาก็เอาไปลงช่องของเขาเอาไปแชร์ต่อ มันก็กลายเป็นตราบาป เป็นสมุดบันทึกที่ประจานตัวเราเองว่าเราเคยพูดอะไร เคยทำอะไร ฉะนั้นสติถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่ฝึกสติมาดีแล้ว คนที่รู้จักไตร่ตรอง รู้จักใคร่ครวญ คนเหล่านี้ก็จะสามารถเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ เพราะว่าบอกตนสอนตนเตือนตนได้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีตรงนี้เนี่ย ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ยังคิดอะไรเองไม่ได้ ไม่มีปัญญาแยกแยะเนี่ย อันนี้ก็จะลำบาก ยังจำเป็นที่จะต้องมีกัลยาณมิตร มีเพื่อนที่ดีอยู่ ถ้ารู้ว่าตัวเองยังขาดตรงนี้เนี่ย ก็ควรที่จะเลือกคบเพื่อน คอยมีเพื่อนที่ดี คอยเตือน คอยให้สติ หรือเข้าหาคนที่ คนเข้าหากัลยาณมิตร รู้จักสอบถาม ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มันก็จะได้เกิดการพัฒนาตน ชีวิตของเราก็จะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เราก็จะได้พัฒนาในเรื่องของความคิดด้วย ความคิดก็จะเป็นคนที่คิดรอบด้านมากขึ้น คิดหลายแง่หลายมุม คิดลึกซึ้ง ไม่ได้คิดตื้นๆ คำพูดก็จะเป็นคำพูดที่มีประโยชน์ มีสาระ เป็นจริง มีประโยชน์ ถูกกาลเวลา ถูกบุคคล ถูกกาลเทศะ อย่างนี้เป็นต้น ถูกใจผู้ฟัง วาจาสุภาษิต เราก็จะต้องไปศึกษา การกระทำก็จะเป็นการกระทำที่ทำแล้วมันไม่เดือดร้อนในภายหลัง มันถึงจะดี แต่ทำแล้วถ้ามันเดือดร้อนมันส่งผลไม่ดีในภายหลัง กรรมนั้นมันก็ไม่ดี กรรมที่มันจะเป็นกรรมที่บริสุทธิ์เป็นกรรมที่ดีเนี่ย มันจะต้องมีแต่ผลดีไม่ใช่มีผลร้ายตามมา ฉะนั้นชีวิตของเราจะมีความสุข จะเจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืนเนี่ย ไม่ว่าทุกอาชีพ ทุกการงานต่างๆ ทุกการกระทำมันจะขาดการใคร่ครวญก่อนไม่ได้ ในหลักของอิทธิบาทสี่เนี่ย นอกจากมีฉันทะแล้ว คือความพอใจที่จะทำ มีกุศลฉันทะพอใจที่จะทำในสิ่งที่ดี มีวิริยะความภาคเพียร มีจิตตะเอาใจใส่ ข้อสุดท้ายเนี่ยวิมังสาคือการไตร่ตรองเนี่ยไตร่ตรองตรวจสอบตรวจตาดูว่ามันมีความผิดพลาดมันมีอะไรที่ไม่เหมาะไม่สมไม่ดีไม่งามหรือไม่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ คนเราจะเก่งแค่ไหนมีความรู้แค่ไหน แต่ถ้าทำอะไรขาดการไตร่ตรองแล้วเนี่ย โอกาสผิดพลาดสูง โอกาสที่จะทำลายเครดิตตัวเองเสียชื่อเสียงอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำอย่าทำตามอารมณ์นะครับ